ครับก็ต้องเช็ค IP เครื่องก่อนนะครับ อันนี้เป็น IP เครื่องนะครับ เอา IP เครื่องไปใส่ที่ Internet Explorer นะครับ ครับผม หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งหนึ่งจุดสองสองสามอ่ะแล้วเราก็จะเข้าไปที่เครื่องถ่ายเอกสารนะครับ หลังจากนั้นไปตรงที่สแกนครับผม เอาไป address book ก็ได้ครับ เราก็จะเห็นนะครับคอมหนึ่งก็คือคอมเครื่องนี้นะครับ เราลอง edit เพื่อที่จะได้ดูเลือกเลข IP ของเครื่องคอมหนึ่งนะครับ โอเคครับ อันนี้เรามาเช็ค IP ว่าคอมหนึ่ง IP เป็นอะไรนะครับ ก็เป็น หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งหนึ่งจุดหนึ่งสี่ นะครับ วิธีการเช็คว่า IP ตรงนี้ตรงกับที่ IP ของเราไหม ก็ไปที่ตรง Search นะครับ พิมพ์คำว่า cmd นะครับ cmd เนี่ยครับ กด กดเข้าไปเลยครับ เราก็จะดู IP เรากดคำว่า ip config fig ปุ๊บ อ่า เห็นไหมครับว่า IP เนี่ย ตอนนี้มันเป็นจุดยี่สิบ มันไม่ตรงละ มันไม่ตรงกับ มันไม่ตรงกับตรงนี้ ที่มันเป็นจุดสิบสี่ ไม่งั้นเราถึงสแกนไม่ได้ เราก็เปลี่ยนให้เป็นจุดยี่สิบนะครับ มันจะได้ตรงกัน หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ไปกด กดเซฟครับ ครับผม โอเค แค่นี้เราก็จะสแกนได้แล้วครับผม